สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊ก ว่าเนื้อนี่ครับว่าตุกเป็นเขามองว่าเป็นคนไม่ดีแต่เดียวนี่พอกินตอมก็ อยากให้เข้าใจกันมั้งนะครับว่าคนกินตอมก็มันไม่จะได้เลวร้ายเหมือนกันทุกคนพวกเราก็เป็นคนดีด้วยนะครับอย่างเช่นไอ้ตัวเหี้ย เห็นไหมไอ้เหี้ยนี่นะครับนั่นแหละคือคือคือคนร้ายคนที่ไม่ดีหน้าตาเป็นแบบนี้
คนนี้ครับ
ปัจจุบันนี้นะอยู่ออกไปไหนไม่ได้เลยครับผม ต้องตามคอยโทษโอยากรู้ว่าตัวนี้มันไปทำอะไรทีวะดูดูไปเจอน้ำคุกน้ำแข้งหลายลาวเที่ยงวะครับผมเจอปัญหานั้นมากครับผมก็มีวิธีแก้ไขปัญหานั้นเลยผมไม่กลัว วิธีที่ผมจะทำก็คือ จมเลยหลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมมีวิธีมาให้ก็ดูเลยนะครับก็เพื่อนๆชอบก็ทำตามได้นะครับ ทำเพื่อให้แนบเนียนที่สุดปลอมตัวในการที่ จะเจอน้ำโค้กน้ำแข็งครับ ดูเลยครับ มันลำบากครับมันต้องจับจับตามองนี่ครับมันเป็นคนไม่ดีของสังคมแน่แล้ว โลลาไปเจอน้ำโค้กน้ำแข็งนะครับก็ยังต้องปลอมตัวให้แนบเนียนที่สุด เออเรื่อยเรื่อยรถมีบ้านกับจังครับ นี่โคตรแข็ง ลำบากนะคนไม่ดีของสังคมนี่คนเขาจับตามองกันมาพวกผมเลยตับหรือให้แนบเนียนที่สุด
ต้องมาโลกา
เออมาเติมพวกแกทำให้เขาไม่ต้องใจครับ
ก็แล้วนี่ผม
แค่นี้ก่อนนะครับนี่คือวิธีในว่าแม่กดจบได้ครับจุ๊บจุ๊บ